โยกมาค่ะร้อน เราจะพาน้องไปอาบน้ำนะคะ
หลังมาจากเกียวย่าครับผม
โยกใหญ่เลยค่ะ พ่อควานเพิ่งไปเกี่ยวหญ้ากับตัดต้นสับปะรดกลับมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาพายโดมไปอาบน้ำคลายร้อนนะคะ ให้เขาได้เล่นน้ำนะคะ เต้นใหญ่เลยนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำที่แท้งน้ำนะคะ ก็จะมีแท้งน้ำใหญ่ๆนะคะ เอา แท้งน้ำสำหรับช้างอาบน้ำโดยเฉพาะเลยนะคะ
อาบน้ำคลายเครียดครับผม
อาบน้ำคลายเครียดนะคะเพราะว่าร้อนวันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ
ผ่อนคลาย
ไม่ได้ทำคลิป น้องโดมอาบน้ำนานแล้วนะคะ หลายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำคลิป พายโดมอาบน้ำนะคะ
โอ้ย นี่เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
คันนะคะ น้องโดมของเราคันนะคะ ถูถูถูคันแล้ว เดี๋ยวให้น้องถูต้นไม้ก่อนนะคัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยไปขับไปเร็วขับก่อนเร็วขับกันขับดีเร็วครับผมครับผมขับก่อน ขับก่อนไหมเฮ้ยขับก่อนเร็วขับก่อนช่วยเร็วมานี่ ช่วยช่วย ที่ผมเจอขับก่อนนั่งเพียงมาเพียงเร็วขับก่อน อะไรที่เจ้าคนเจ้ามองแค่ไหนเนาะ อะไรมาเชื่อมันก็เจ้าเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับเลยสวัสดีครับ
ครับครับผมครับผมครับก่อนเร็วครับครับผมครับผมครับผมครับก่อนครับเร็ว แบบน้ำกันครับ นี่กดแง่ของกด
เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แท้งน้ำนะคะ น้องโดมไปถึงแท้งน้ำแล้วนะคะ เดินตามไม่ทันค่ะ แท้งน้ำของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะ อาบน้ำคลายร้อนนะคะ
ร้อนร้อนร้อน
พ่อควานช่วยอาบด้วยนะคะ
มาแล้วเอาเร็ว ลงลงลงเลยลงลง ลงมา
อาบน้ำคลายร้อนนอนเล่นแล้วนะคะ น้องโดมของเรานอนเล่นแล้วนะคะ เล่นเหมือนเด็กเลย
น้ำก็ร้อนคนก็ร้อนครับผม โอ้ สงกรานต์ช้างสงกรานต์ช้าง มาชัดมากดเจออย่างนี้แล้วเขาจัง
พ่อควานถูทำความสะอาดให้นะคะ
มา เร็ว เร็วเร็ว
พ่อควานขัดงาให้นะคะ จะได้สะอาดสะอ้านนะคะ
อะไรเนี่ย อะไรนะ
ล้างหน้าล้างตาให้น้องนะคะ
เฮ้ย เร็ว
ถูต้นไม้นะคะ
ถอยถอย มาเร็วมาเร็วถูมาเร็ว มา
นั่งทับแท้งน้ำนะคะ คันตูดคันตูด ขอถูตูดหน่อยนะครับ แม่แม่ครับ ผมคันตูด
โอ้ย มานี่มา มา เร็ว เร็ว
โอ้
โอ้ย
สบายใจเลยค่ะ อาบให้พ่อควานด้วยนะคะ
ดูไปอาบน้ำไงวะ ดูโปรไฟล์ไปได้อาบด้วยครับ
น้องโดมอาบน้ำให้พ่อควานด้วยนะคะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ค่ะ อาบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไป มัดไว้ที่ต้นไม้นะคะ อาบน้ำสบายใจเลย ไม่ใช่ไม่ได้อาบแต่ให้ตัวเองนะคะ อาบให้พ่อควานด้วยนะคะ เราก็จะอาบน้ำให้น้องนะคะ ตอนเช้า แล้วก็กลางวัน แล้วก็ช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่พัทยา อากาศร้อนมากเลยค่ะ แดดแรงมาก 2-3 วันแล้วนะคะ ที่อากาศร้อนมากเลยค่ะ เราอาบน้ำเสร็จเราก็จะพา พลายโดมมาอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะผูกไว้กับต้นไม้ต้นนี้นะคะ เพื่อที่น้องจะได้ ถูต้นไม้ได้ด้วยนะคะ ว่าน้องอาบน้ำเสร็จน้องก็จะคันนะคะ คันแล้วก็น้องก็จะถูต้นไม้นะคะ ถูต้นไม้เหมือนคล้ายๆแบบเราถูขี้ไคลอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำให้น้องผ่อนคลายได้ค่ะ เราก็จะผูกพลายโดมกับแม่เงินใกล้ๆกันนะคะ แม่เงินเราก็จะผูกไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้พาพังแม่เงินมานะคะ เอามาทีละตัวค่ะ ควานคนเดียวนะคะ เลี้ยง2ตัว นี่คืออาหารของน้องนะคะ ต้นสับปะรดแล้วก็หญ้าที่เราเกี่ยวมานะคะ ในทุกๆวันเราภารกิจของเราก็จะทำแบบนี้ทุกวันนะคะ อาบน้ำแล้วก็จะพามามัดไว้ตรงนี้นะคะ ช่วงประมาณ4 โมงเย็นเราก็จะเอาน้อง เข้าตรงที่นอนของน้องนะคะ4 โมงถึง5 โมงเย็นนะคะ
แปะจริง
เดี๋ยวพ่อควานให้อาหารนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น เดี๋ยวเราจะพาพังแม่เงินมาอาบน้ำบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นของน้องโดมก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาพังแม่เงิน นะคะ พังแม่เงินก็ชอบเล่นน้ำเหมือนกันค่ะ
อ้าวพอได้วันนี้ที่เรา
10 นาที
พอแล้วเตะบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบายยัง
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่ติดตามน้องนะคะ
ครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทางช่องพายโดมพังแม่เงิน Channel หรือทางช่องพายโดมพังแม่เงินFC นะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้เร็วบ๊ายบายเร็วหัวสูงบ๊ายบายเร็ว
สวัสดีแม่ๆแล้ว
หัวสูงหัวสูงบ๊ายบายเร็วหัวสูง หัวสูงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วหัวสูงบ๊ายบาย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 เร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบายครับ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ